สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณแม่นะคะ ห้ามไม่ให้นาตยาเอาของเล่นไปเล่นเยอะนะคะ หลังที่เราเก็บหลังที่จากนาตยาเก็บเมื่อเช้านะคะ เก็บไว้แล้วนะคะ ดูน้องนาตยานะคะ ขอคุณแม่ อ้อนคุณแม่นะคะ อยากให้คุณแม่อยากเล่นนะคะ คุณพ่อก็ให้เขาไปสองชิ้นนะคะ แต่คุณแม่ให้แค่ ไม่ให้เอาไปอีกนะคะ ดูนาตยาอ้อนขอนะคะ <laughs> ไม่เอา เล่นแค่สองชิ้นพอจะเล่นทำไมเยอะแยะ ดูนาตยาจะทำยังไงนะคะ ส่วนแม่วาสนาของเรานะคะ กินอิ่มแล้ว คุณแม่ก็ได้ เอาต้นหญ้า เอาต้นสับปะรดให้ทานแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักคุณแม่ก็จะโยนอ้อยให้นะคะ อ้อยที่คุณพ่อเอามานะคะ นาตยาอิ่มแล้วก็อยากเล่นของเล่นนะคะ ไม่เอา เดี๋ยวคุณแม่ต้องดูแกล้งดูก่อนนะคะ ไม่เอา ดูเขาจะฟังไหมคะ น่าน่าน่าตี อยากได้ทำยังไง อยากได้ทำยังไง ทำยังไงอ่ะ อยากได้ทำยังไงอ่ะ ฮะคุกเข่าเป็นไหมคะ คุกเข่าอ่ะ คุกเข่าลงก่อน ทำสวยๆก่อน สวยๆ ไม่เอา ไม่พอใจ แม่ไม่พอใจ ทำสวยๆ อ่อนๆสิ อ่อนๆ อ่อนๆ สองเข่า สองเข่า อยากได้มากนะคะ อยากได้มาก สองเข่าทำยังไง คุกเข่าลงสวยๆ อ้อนก่อน อ้อนก่อน อ้อนแม่ก่อน เออเอาลงอีก <laughs> จ้า อยากได้มาก อยากได้มากจ้า ดูก่อน อ้อนแม่นะคะ อ้อนแม่ <laughs> อยากได้มาก อยากได้เหรอ นาตยาจะเอาห่วงยางเหรอคะ หืม นาตยาน่ะเห็นไหมแม่วาสนายังไม่เล่นเลย แม่วาสนาของเราก็ยังไม่เล่นเลย เห็นไหมเนี่ย ดูพี่บิ๊กก็มาเฝ้าวาสนา ดูแม่วาสนากินอิ่มแล้ว เดี๋ยวจะเอาอ้อยให้กินเนาะ แม่วาสนายังไม่ดื้อเลย ยังไม่เล่นเลย นาตยาจะเล่นทำไมล่ะ รอน้องกวางกลับมาก่อน เนาะค่อยเล่นเนาะ เล่นแค่สองห่วงพอ จะเอาเหรอ เอาไม่อนุญาต เอาก็มาเอามาหยิบเอา กวักมือเรียกนะคะ กวักมือเรียกแม่ เอา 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 เอาก็มาเอา มาเอา มาหยิบเอา มา มา ดูมือเขานะ เอามา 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 เอา เอาแล้วหยิบเอา เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ เอาตัวไหน จะเอาตัวไหน นาตยาจะเอาตัวไหนล่ะลูก เอาตัวไหน เอาตัวนี้ อ๋อ เอาไป เอาไป เล่นอันเดียวพอนะ เล่นอันเดียวพอนะเดี๋ยวแม่ไปเอาอ้อยให้ อันนี้พอนะ อันตัวใหญ่ไม่ต้องเอาเนาะตัวใหญ่ไม่ต้องเอาเนาะ ไม่เอาไม่เอาโอเคไม่เอาเนาะไม่เอาไม่เอาเก่งค่ะไม่เอาแล้วถ้างั้นเดี๋ยวแม่ไปเอาอ้อยให้เนาะ ถ้างั้นเดี๋ยวแม่ไปเอาอ้อยให้นะคะ จ้าเดี๋ยวรอแม่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแม่ไปเอาอ้อยมาให้นะคะ แล้วสวยๆก่อนสวยๆเดี๋ยวแม่ไปเอาอ้อยมาให้ทานสวยๆก่อนสวยๆทำยังไง เก่งค่ะเดี๋ยวคุณแม่ไปเอาอ้อยมาให้สองสาวของเราทานก่อนนะคะ ค่ะคุณแม่ก็ขับรถซาเล้งนะคะเอาอ้อยมาลงให้แม่วาสนาของเราแล้วนะคะ อร่อยใหญ่เลยแม่วาสนาต้องลงให้เยอะๆนะคะ <laughs> แม่วาสนาต้องกินเยอะๆบำรุงนะคะบำรุง ดูท่ายืนชิวๆของแม่วาสนาของเรานะคะ ยืนชิวมาก <laughs> ยืนชิวมากนะคะดูกินนะคะ กินอ้อยอร่อยเลยแม่วาสนาของเรา เมื่อวานน้ำกินไม่กันไม่ค่อยเยอะนะคะเมื่อวานไม่รู้เป็นไรอากาศสงสัยอากาศเย็นนะคะ อากาศมันครึ้มนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากนะคะช่วงนี้ฝนมาแล้วนะคะ ก็ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะหรือว่าพ่อพ่อแม่แม่น้องๆทุกคนทุกท่านนะคะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากนะคะ <laughs> ขอให้ทุกคนทุกท่านรักษาสุขภาพดูแลสุขภาพด้วยนะคะโรคภัยมันก็มาง่ายนะคะทุกวันนี้เนาะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ นาตยานะคะคุณแม่ก็ให้ไม่เยอะนะคะ คุณแม่จะให้ไม่เยอะนะคะเพราะว่าถ้าให้เยอะนาตยาจะกินเล่นจะเล่นนะคะเล่นมากกว่ากินนะคะจะไม่เหมือนแม่วาสนาของเรานะคะ ดูนะคะขอยางรถแม่มาได้ อันนี้แม่เอาไปเก็บก่อนเนาะ หวงหวงอันนี้ตัวเล็กแม่ไปเก็บก่อน หวงไม่ยอมให้คุณแม่ไปเก็บ <laughs> เอาตัวข้างหลังล่ะจะเล่นหลายจะเล่นเยอะจัง หืมจะเล่นเยอะจังเลยอ่ะ ตัวนี้ก็จะเอาแล้วข้างหลังล่ะลูก ข้างหลังล่ะคะนาตยา ข้างหลังก็เอาไว้เหรอ ข้างหลังก็จะเอาไว้เหรอ หวงนะคะหวงหวงไม่ให้นะคะ ถ้าเอาไปอยู่เขาถ้าเขาได้เอาไปเก็บไว้แล้วเราจะเอาออกยากนะคะ <laughs> แต่ถ้าเราเราเอาไปเป็นของเราแล้วเขาก็จะเอาของเรายากเหมือนกันถ้าเราไม่อนุญาตนะคะ <laughs> อามาแม่จะเก็บตัวนี้ไว้มา ให้แม่เก็บเถอะมา ไม่ให้เหรอ หวงนะคะ หวง เอาเท้าไว้นะคะ <laughs> กินนะคะ ห่วงกินอยู่ เอาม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 าเก็บให้ เก็บให้ ไม่ให้ ไม่ให้ หนูไม่ให้นะคะ ไม่ให้ อังขี้โกงอ่ะ แล้วที่เมื่อกี้ขอแม่ ถ้างั้นแม่ก็เก็บของแม่คืน แม่เก็บของแม่คืนได้ไหม ถ้างั้นแม่เก็บตัวนี้ของแม่คืน เก็บคืนได้ไหมคะ เก็บคืนนะ ไม่เอาค่ะ ไม่ให้ ไม่ยอมให้นะคะ <laughs> อร่อย อ่ะ กินไป กินไป แม่ไม่แกล้งแล้ว กินไป กินไป นาตยาจะโยนเยอะไม่ได้นะคะ ต้องทยอยทยอยโยนให้ เราก็เปลี่ยนอาหารกันนะคะ วัน วันก่อนเราก็ได้ทานกิ่งไฮนะคะ วันนี้เราก็ได้ทานอ้อยนะคะ เปลี่ยนอาหารสลับกันนะคะ นอกเหนือจากต้นสับปะรดที่กองตรงนู้น แล้วก็ต้นหญ้าที่ยังเหลืออยู่นะคะ แล้วก็หาอาหารมาเสริมให้สองสาวของเราด้วยนะคะ จะได้ไม่เบื่อนะคะ แม่วาสนาของเราก็ยืนกินชิวๆเลยนะ กินเก่งมากค่ะ แม่วาสนานี่กินเก่งจริงๆ <laughs> กินเก่งมากนะคะ อากาศก็เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวลม เดี๋ยวครึ้มนะคะ พัทยาฝนไม่ตกเลย นึกเมื่อเช้าก็นึกว่าฝนจะตกนะคะ แต่ไม่ตกเลย แม่วาสนาของเราก็กินอ้อยคำโตเลยนะคะ เมื่อเช้า เมื่อวาน เมื่อวานช่วงเย็นเราก็ได้ไปเอาหญ้านะคะ หญ้าแต่เราก็ไปเห็นอ้อยเขาตัดไว้พอดี เป็นอ้อยน้ำตาลนะคะ ที่เขาตัดแล้วเขาเอาแต่ยอดทิ้งไว้นะคะ ก็มีเศษที่มันเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ กิ่งเป็นที่เขาคัดเอไปรีดน้ำตาลไม่ได้นะคะ กิ่งมันมันงองอนะคะ ไหนสวยๆทำยังไงอะลูก สวยๆค่ะ ก่อนจะเอาอาหารก็ต้องขอบคุณด้วย ไปแล้ว <laughs> อร่อยเลยนะคะ สาวๆเราได้ทานของหวานอร่อยเลย เอ๊ะของแม่นี่กองโตจริงๆเยอะกว่าของนาตยา เนี่ยของแม่เยอะกว่าของนาตยานะ นาตยามีแค่นี้เอง อู้ของแม่กองสูงด้วย แน่แน่ ไม่เอา นี่ของแม่กองสูง แม่มีเยอะ แม่มีเยอะ นาตยามีกี่ห่วง ไหนนาตยามีกี่ห่วง นาตยามีแค่สามห่วงเองหนูของแม่มีเยอะมากเลย เดี๋ยวเขาฟังคุณแม่พูดนะคะ กินอยู่ เอาไหมล่ะ อยากได้ไหมแม่ให้ เอาไหม เอาไหมคะ แม่ให้เอาไหม เอาไหมแม่ให้สักห่วง เอาไหมแม่แบ่งให้ แม่ไม่แม่ไม่แม่ไม่ห่วงเหมือนหนูนะ เอาไหมแม่แบ่งให้สักห่วง เอาไหมนี่ เอาไหม เนี่ยแบ่งให้ เอา เอาดูนะคะ เอาห่วงเดียวนะ แม่ให้ห่วงเดียว แม่ให้ห่วงเดียว โอ้โห ดูนะคะให้แบ่งห่วงเดียวแต่เอาไปตั้งหลายห่วงขี้โกงแม่แล้ว ขี้โกงแม่แล้วเนี่ยเอาไปแค่ห่วงเดียวอันนี้ของแม่ อันนี้วางวางของแม่ หนูจะเอาไปทั้งทั้งหลายตั้งเยอะอะ ดูนะคะโกงแล้วนะคะ นาตยาเริ่มโกงคุณแม่แล้ว <laughs> จะเอาทำไมเยอะแยะ โอ้ยพอให้เราเราบอกว่าให้นะคะถือโอกาสว่าให้คุณแม่อนุญาตนี่ดูดู <laughs> คุณแม่อยู่กับเขาทุกวันก็หมั่นเคี้ยวกันทุกวันเหมือนกันนะคะ <laughs> นาตยานี่จะเป็นช้างที่ขี้อ้อนน่ารักมากๆนะคะ แต่ต้องดูอาการเขาด้วยนะคะช่วงที่เขาเล่นกับอาการที่เขาหิวนะคะเราต้องดูแลดูด้วยนะคะ ส่วนแม่วาสนาของเราก็คำโตกินกันใหญ่เลย อร่อยกันใหญ่เลยนะคะ ดูนะคะแม่วาสนาของเราใบไม่เหลือเลยนะคะ ใบก็จะค่อยๆทยอยกินโยนให้ไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยเหยียบเล่นเหมือนนาตยานะคะ นาตยาจะเอาห่วงเล่นมากกว่า แม่วาสนาอร่อยนะคะอร่อยดูกิน กินเก่งนะคะ นาตยาโกงแม่น่ะ นาตยาโกงแม่เหรอ เอาของแม่คืนมา เอาห่วงแม่คืนมาแม่ให้แค่ให้แม่แม่ให้แค่ห่วงเดียว ไม่ให้นะคะไม่ยอมให้นะคะ ของแม่น่ะของแม่แม่ให้หนูห่วงเดียวแล้วหนูทำไมเอาเยอะแยะ หนูเขาจะหอมแม่นะคะ <laughs> ไม่ต้องมาหอมเลย อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยมากนาตยาอร่อยมาก ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่คอมเมนต์เข้ามานะคะให้กำลังใจครอบครัวของเรานะคะ ช้างน้องนาตยาแม่วาสนานะคะก็ขอขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ นาตยาขอบคุณค่ะพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี หน่อยเร็วขอบคุณค่ะบ๊ายบายย่างบ๊ายบาย บ๊ายบายสวยๆบ๊ายบายสวยๆบ๊ายบายใส่หัวด้วยใส่หัวด้วย ใส่หัวด้วยทำยังไงใส่หัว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  ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อจะได้ชมคลิปต่อๆไปของครอบครัวของเราด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะเร็วขอบคุณค่ะสวยๆลูกขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ